สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเสี่ยดม เสี่ยดมสาวรัก หลังจากชนตอทุกวันพี่น้อง ช่วงนี้ชนตอทุกวันเลย พรประภัสสรจัดให้ครับ โอ้ เอา เจอกับป๋าชาตินะครับ โอ้ ต้นข้าวก็ข้าวตั้งอยู่ครับ เกี่ยวไร่ละ 650 นะ ชั่วโมงนี้ พรประภัสสร เสี่ยดม สาวรักซื้อมา ตู้นี่ พรประภัสสรการช่างเป็นคนสร้างนะครับ ติดตั้งช่วงล่าง เสี่ยดมกับสาวรัก จัดไปให้ครับ เป็นรถเกี่ยวที่มีค่าตัวไม่แรงครับ ไฟแท็ก 80 เซน มอเตอร์คายาบ้า ใช้เครื่องยนต์นิกสันนะครับ MD 92 โบเดียว 260 พลังม้า คนขับไม่รีบไม่ร้อน ว่ากลัวตอไม้ครับ ตอไม้เยอะ อุ้ม 2 ตันครึ่ง เลส 304 ครับ ปั๊มไดกิน 23 ตัวเดิน 12 ครับ พรประภัสสรการช่าง เป็นอู่น้องใหม่ครับนะ ที่ทำตู้ได้สวยทีเดียว หรือว่าทำรถเกี่ยวพี่น้อง ปากกว้าง 3 เมตร กระบอกค้ำปาก ไฮดรอลิกสองตัว สาวดัมซิ่ง อู่เล็กๆ เด็กๆ ทำ อ๋อ โรลเลอร์ 11 ลูกครับ ข้างบนอีกสอง ใช้เครื่องนิกสัน ค่าตัวก็อาจจะไม่แรงครับ เอา พาไปอีกวิ่งหนึ่ง ดูผลงานการเกี่ยวครับ ก็จะมีข้าวลีบลงบ้าง โอ้ ปูพี่น้อง ปู ปูนาเยอะครับ ปูนาจะเยอะหน่อย ก็ดีครับ ปูนาเนี่ย โอ้ เอาไปตำส้มตำแซ่บเลยพี่น้อง โอ้ ไร่ละ 650 ถือว่าได้ราคานะ ตัวนี้นี่ ถือว่าประกอบมาประมาณ 1.5 ล้านนะครับ แต่ว่าได้รถ ไม่ ได้รถเกรดเอเหมือนกัน เสี่ยดมเนี่ยเล่นตอไปหลายตอแล้วครับนะ เดี๋ยวจะเล่นต้นไม้ให้ดูพี่น้อง ไหนๆ ก็เล่นตอแล้ว อ๋อ <laughs> เจอ จะมีผู้ช่วยคอยดูครับ แหม ใครมาวางยา เอาคราดมาวางไว้พี่น้อง โอ้ ต้นนางกวักครับอยู่ตรงนี้ สวยมาก 3 เมตร ปากกว้าง 3 เมตรนะครับ เฮ้ย มีดังนะ มีดังนะ เห็นว่าซ่อมปากไปหลายทีแล้วนะนี่ เกี่ยวได้ 300 กว่าไร่แล้วครับ โอ้ย ดูคนขับ หย่อนขามาเลย น้ำหนักประมาณ 9 ตัน พรประภัสสรการช่างครับ ส่วนเพชรเจริญเอาไปเกี่ยวข้าวโพดครับ เกี่ยวข้าวโพดคันหนึ่ง เกี่ยวข้าวคันหนึ่ง เกี่ยวข้าวได้ เกี่ยวข้าวโพดได้ดีกว่าครับ เอาเพชรเจริญไปแปลงเป็นรถเกี่ยวข้าวโพด แล้วก็เอาปากเพชรเจริญมาใส่ครับ มาใส่ตู้พรประภัสสรการช่าง สุพรรณครับ ก็ลดต้นทุนนะ ลดต้นทุน ลดต้นทุน ลดต้นทุนไปเยอะครับ เครื่องนิสสัน เครื่องนิสสันก็น่าจะแสนกว่าบาทพี่น้อง นิสสันกับมิตซูเนี่ยไม่ค่อยแพงครับ น่าจะแสนต้นๆ แต่ถ้า JO เนี่ย JO 8 นี่ โอ้ เบียดเบียด 200,000 นะ หรือ 200,000 กว่านะครับ แล้วแต่สภาพ โอ้ ชั่วโมงนี้นี่ข้าว น้องดูข้าวนะ โอ้ ข้าวกรอบไปหมดเลย เสี่ยดมสาวรักน่าจะเอาสัก 500 ไร่ครับ ก็เพิ่งเอารถมา ก็ถือว่าไม่ต้องซื้อรถอู่ใดอู่หนึ่งนะครับ แต่เราให้เขาเอาตู้วางนะครับ ตู้วางแล้วก็ หรืออาจจะซื้อรถเก่าไปบิ้วใหม่ก็ได้พี่น้อง ขอให้เฟรมดีช่วงล่างดีนะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ทำให้เรานั้นมีเครื่องยนต์มีช่วงล่างดีก็ประหยัดไปเยอะครับ คนขับเอาไป 50 บาทพอ ผู้ช่วยน่าจะ 20 โอ้ เกี่ยวดีครับ เกี่ยวดีนะ คนขับฝีมือครับ ฝีมือไม่ธรรมดา ตู้นั้นพรประภัสสรการช่างครับ ผมคุยกับเฮียเขานะครับ เป็นอู่น้องใหม่ ถ้าเราสั่งนะครับ สั่งพรประภัสสรการช่างนี่ JO 84 โบ J5 12 23 จะช่วงล่างแมงป่องนะพี่น้อง ถ้าเราสั่งทำอยู่ที่2 ล้าน 2นะครับ 2,200,000 จัดให้เลยอ่ะ 12 HT 12 HD เกาหลี ก็ไม่แพงนะครับ ถ้า 12 HT ญี่ปุ่น เก่านอกก็แพงนะ อ่ะ ไม่มีใครขุดคันนาให้ ต้องค่อยๆครับนะ อ่ะ พาไปแล้ว ก็ตอนขึ้นคันนาก็อาจจะมีเหยียบบ้างครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาเก็บให้ เพราะว่า <laughs> เจ้าของนาไม่ได้เกี่ยวข้าวตอนขึ้นไว้นะครับ ตอนลง อ่ะ เครื่องนิกสันก็ 6 สูบนะครับ 6 สูบ เทอร์โบ Direct Injection รหัสก็ MD 92 นะครับ ไปหาซื้อได้มาใส่ ถ้าบางเครื่องถ้าสภาพ แล้วแต่สภาพนะครับ อาจจะไม่ถึงแสนก็มีพี่น้อง ลองหาดูนะครับ โอ้ ที่จริงต้นทุนรถเกี่ยวผม ถ้าผมจะพูดก็รู้นะพี่น้อง พอรู้อยู่ ว่าใช้ต้นทุนเท่าไหร่ หรือว่าประกอบเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จริงก็อยู่ประมาณนี้แหละครับนะ <laughs> ประมาณคันนี้แหละนะครับ แต่ว่าแต่ละอู่ก็จะ แต่ถ้าตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ของพรประภัสสรการช่างนี่ ผมสอบถามเฮียเขาแล้ว จัดให้เต็มนะ คือ 2.4 ล้านนะครับ ตู้แอร์ ช่วงล่างแมงป่องนะครับ เครื่องก็น่าจะ J5 นะครับนะ 12 23 J5 เลสหนาปึกแล้วครับ แล้วก็ช่วงล่างแมงป่อง โซ่ดอลเลอร์นะครับ แมงป่อง แล้วก็ตู้แอร์นะครับ เครื่องเสียงพร้อม จบที่2 ล้าน 4 ครับ สำหรับพรประภัสการช่างนะ เขาจัดให้เลยพี่น้อง แต่ท่านก็ต้องมีเงินนะ มีเงินให้เขาทำนะครับ <laughs> รถเกี่ยวข้าวส่วนใหญ่จะไม่ดาวน์นะพี่น้อง ไม่ให้ดาวน์นะ นอกจากบริษัทครับนะ รูปแบบบริษัท อาจต้องวางถึง 20% หรือ 50% นะครับ ส่วนรายได้นะครับ รายได้ อย่างเสี่ยดมกับสาวรักคันนี้เอามานี่ ไม่กี่วันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ 300 ตั้งเป้าสัก 500 ครับนะ ประเดิมปีนี้ก่อน 500 500 ก็คูณด้วย 400 นะครับ เหลือประมาณ 400 นะครับ เหลืออะไรละ 400 เออ เจอต้นไม้เนี่ย ต้นบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ต้นอะไร ต้นสวยมากครับนี่ โอ้ ต้นงามมากครับ หาดูยากครับต้นไม้ต้นนี้ ไม่ค่อยมี โซนบุรีรัมย์นะครับ ก็จะมีปลวก มีต้นไม้เยอะ มีตอไม้ โดยเฉพาะโซนบ้านเสี่ยดมกับสาวรักเนี่ย โอ้ย ตอหลายน้อง ตอหลาย แตนก็มีครับ ตอก็มี ผึ้งก็มี อู้ งูก็มี งูเยอะครับ ก็เลยป๋าชาติไม่ค่อยได้มาทางนี้ กลัวงู <laughs> คันนี้เนี่ยเล่นตอไปหลายแล้วครับ หลายตอแล้ว นี่ก็มือขวาเขา มือขวา ขับใจเย็นครับ ไม่ต้องรีบร้อนไปเรื่อยๆ วันหนึ่งก็ <laughs> 30 ไร่พอ 30 40 50 40 ก็พอครับ แล้วแต่สถานการณ์ นี่ปากนะ ปากของเพชรเจริญครับนะ แทงให้หมดครับ เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง สนใจสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ 0982723752 ธุรกิจรถเกี่ยวก็ไม่ใช่จะได้อย่างเดียวน้อง มีได้มีเสียทุกอย่างธุรกิจ ก็คิดก่อนทำนะครับ ศึกษาดีๆ ถ้าชอบก็จัดไปครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำนะพี่น้อง อ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ